รู้จักอาจารย์แชมป์คริสเตียน ไลฟ์โค้ชที่อยู่ข้าง ปลื้ม ขณะไลฟ์ชี้แจง เปิดประวัติทำความรู้จักอาจารย์แชมป์คริสเตียนไลฟ์โค้ชที่นั่งอยู่ข้างปลื้มมาสเตอร์เชฟผู้รักษาผู้คนด้วยการอธิษฐานในนามพระเยซู ประเด็นดราม่าในความสัมพันธ์ของเบียร์เดอะวอยซ์เรียกว่าเป็นข่าว Talk of the Town ที่ชาวเน็ตติดตามกันข้ามปีเลยทีเดียว หลังจากฝ่ายหญิงตอบโต้กันไปมาด้านฝ่ายชายอย่างปลื้มมาสเตอร์เชฟหรือสิทธิพัฒน์วานิชพันธ์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดยอมรับผิดที่ไม่เคลียร์กับแอนนี่ให้เรียบร้อย และขอโทษทุกคนแล้ว หลายท่านที่ดูไลฟ์อาจสงสัยว่าชายหนุ่มที่นั่งข้างๆปลื้มผู้ที่ทำหน้าที่เสมือนไลฟ์โค้ชทั้งชี้แจงแทนและยกคำสอนของศาสนาคริสต์มาอ้าง เขาผู้นี้เป็นใครมาจากไหน เหตุใดจึงเป็นผู้ที่ดูเลื่อมใสในศาสนาคริสต์ขนาดนี้ วันนี้ไทเกอร์จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักชายผู้นี้กัน ชายหนุ่มที่สวมเสื้อแขนยาวสีดำด้านขวามือของทุกท่าน มีชื่อว่าแชมป์หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่า อาจารย์แชมป์คริสเตียนเขาเป็นเจ้าของเพจ Facebook ชื่อว่า Bright Romance แสงสว่างแห่งรักที่แท้จริงเพจที่รวบรวมข้อมูลรวมถึงหลักคำสอนต่างๆ เกี่ยวกับศาสนาคริสต์และพระเยซู ซึ่งมีผู้ติดตามสูงกว่า 1 ล้านคน แชมป์ยังเป็นเจ้าของช่อง TikTok ชื่อว่า Bright Romance Official ที่มียอดผู้ติดตามถึง 100,000 คน โดยคลิปวิดีโอที่นำเสนอส่วนหนึ่ง เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการรักษาด้วยความเชื่อทางคริสเตียน อาทิ คลิปรักษาเด็กหญิงใบ้รายหนึ่ง ก่อนหน้านี้เธอไม่สามารถส่งเสียงได้ แต่เมื่อแชมป์อธิษฐานในนามของพระเยซู จู่ๆเด็กหญิงก็สามารถส่งเสียงออกมาได้ ท่ามกลางความน่าอัศจรรย์ใจของผู้ที่อยู่รอบๆ ซึ่งคลิปนี้มียอดรับชมสูงถึง 12.7 ล้านวิวเลยทีเดียว แชมป์ยังเคยรักษาหญิงที่เดินไม่ได้มานานกว่า 15 ปีเนื่องจากประสบอุบัติเหตุ ซึ่งหลังจากที่แชมป์อธิษฐานในนามพระเยซูและขอให้ขาทั้งสองข้างของเธอมีกำลัง หญิงรายนั้นก็สามารถลุกขึ้นและก้าวขาเดินได้ โดยมีคนประคองอยู่ทั้งสองข้าง สร้างความยินดีให้กับผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นไม่แพ้กับการรักษาเด็กหญิงใบ้ นอกจากนี้แชมป์ยังเดินสายอธิบายหลักธรรมคำสอนทางศาสนาคริสต์ให้กับคริสเตียนชาวไทยและผู้มีจิตศรัทธาเพื่อเป็นการเผยแผ่หลักธรรมอีกทางหนึ่ง ซึ่งในแต่ละครั้งมีผู้เข้าร่วมฟังเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว นอกจากเป็นเจ้าของเพจ Facebook และ TikTok แล้วแชมป์ยังเปิดช่อง YouTube ชื่อว่า BRW Bright Romance WORSHIP เพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถฟังเพลงนมัสการได้ รวมถึงเพลง cover ที่แชมป์เป็นผู้ขับร้องเอง อาทิพ่อผู้แสนดี Good Good Father มีแค่ในเยซูหรือลูกเอ๋ยสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ เพื่อรับชมได้